สวัสดีค่ะพบกับเด็กน้อยจอมป่วนจ้าโอ้ยจะเล่นสไลเดอร์ค่ะจะเล่นสไลเดอร์ค่ะแม่ดูอาจจะเล่นสไลเดอร์จะเล่นยังไงจะเล่นยังไง เอาเอาเอาดูทำดูทำ อึบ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 โอ้โหลงแบบนิ่มนวล <laughs> ลงเอ้ยเหอขาหลังก็มา อันนี้ <laughs> เออ <laughs> ก็หนูไม่มีเพื่อนเล่นนะคะดูดูดูกล้ากล้ากลัวกลัวนะ ทั้งอยากเล่นนะคะ เอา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 เออโอ้ดูทำโอ้ เออเอาที่หนูสบายใจค่ะเอาที่หนูสบายใจ
นี่ มาหลอก
<laughs> โอ้ยเอ็นดูเด็กน้อยเอ็นดูเด็กน้อยของเรานะคะ อือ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  อือ ได้ไหม พอยัง พอยัง <laughs> ไม่อยากกลับ
Rồi.
อีกแล้วไม่อยากกลับนะคะดูดูดูมีเหวี่ยงมีเหวี่ยงมีเหวี่ยง <laughs> ไม่อยากกลับค่ะพ่อ <laughs> ไม่อยากไปหนูยังไม่อยากไป <laughs> โอ้ย หนูยังไม่อยากกลับ ดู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  คุณพ่อก็จะคุมให้ไปนะคะจะคุมให้กลับบ้านนะบอพลอยบอกว่าหนูไม่เอาค่ะหนูขอเล่นแป๊บหนึ่งขอต่อแป๊บหนึ่งขอต่อแป๊บหนึ่งดู เอาเอาดูเล่นดูเล่นนะคะ ป้าไปได้ยัง ไปได้หรือยังป้าป้าคุณพ่อมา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  <laughs> ยังไม่อยากกลับพ่อหนูยังไม่อยากกลับนะโอ้ยดูเด็กน้อยนี่ เออ
ไหนไหนขึ้นตื้นอ่ะ
มาลูกมา มา กลับได้แล้วกลับได้แล้วคนสวย โอ้โหเธอถ่วงเวลามากเลยนะจะลงก็ไม่ลงนะคะ ลีลาอยู่นั่นแหละลีลาอยู่นั่นแหละ
แต่ก็ไม่แก้รู้ไปว่ามาไม่แก้มายิง
อ่ะรีบกินเอารีบกิน รีบเล่นลูกรีบเล่นถ้าจะเล่นอ่ะเร็วๆ ถ้าไม่เล่นก็กลับมามีสองทางให้เลือกนะคะไม่เล่นก็กลับเออ ไม่เล่นก็กลับเออ เอาเอายังไงเอาจะเล่นสไลเดอร์พ่อจะเล่นสไลเดอร์เอาเอา เออ เอาดูเล่นดูเล่นนะคะแม่แม่ขาดูดู
แต่ทางตลาดเลยนะ
เออเออเออ เออ ชั่งใจอยู่นานนะคะชั่งใจอยู่นาน ลงดีหรือไม่ดีนะคะสรุปนะคะอดใจไม่ไหวต้องลงค่ะ อดใจไม่ไหวต้องลงนะคะ <laughs> นี่ ไปไปล้างเนื้อไปล้างตัวกุชชี่เราไปลูกไป มาปะ ดูดูดู
ได้ขึ้นเราไหมในปล่อย
ปะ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 โอ้โหดูทำดูทำ ยังสนุกอยู่พ่อยังสนุกอยู่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็นั่งเฝ้านะคะตอนนี้นะนะคะคุณพ่อคุณแม่นั่งเฝ้านั่งเป็นเพื่อนนะคะโอ้โหสปาโคลนเต็มที่เลยลูกสาว อือ <laughs> สปาโคลนแป๊บสปาโคลนแป๊บค่ะ ถึงตรงนี้พักยาวเลยนะน้องพลอย อือ นี่เออ โอ้โหหนุกหนานอีกแล้วนะคะหนุกหนานอีกแล้วค่ะแม่ นี่โอ้โห นี่โอ้โห
เนี่ย
โอ้โห แม่ไม่เอานะน้องพลอยแม่ไม่เล่นด้วยนะ แม่ไม่เล่นด้วยนะคะคนสวยอือหืออือหือ ยังไม่พอใจยังไม่หนำใจนะดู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 โอ้ เธอจะทำเป็นสไลเดอร์ใช่ไหมนี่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 จะขึ้นไม่ได้เลยเห็นไหม น้องพลอย แล้วจะขึ้นตรงไหนล่ะทีนี้จะขึ้นตรงไหนได้ พยายามขึ้นแล้วนะคะแม่ขามันลื่นหนูขึ้นไม่ได้ อ่าจะไปตรงไหนดีอ่าจะขึ้นตรงไหนดีฮะโอ้ อามาเร็ว เร็ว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  อ่าฮะโอ้โห อือหือถูกใจเลยนะถูกใจมากเลย อืม โอ้โห หนูจะทำเป็นสไลเดอร์ค่ะแม่ เอ้ยดูเล่นดูเล่นนะคะ มีความสุขมากเลยค่ะ อ่ะอ่ะ เอาเร็วเอาอีกนิด อีกนิดลูกอีกนิดเร็วเอาเลยคนเก่งเร็วเร็วคนเก่งเร็ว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 อีกนิดโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวค่ะแม่ขึ้นไม่ได้นู่นไปทางนู้นป่ะไปเร็วไปเร็ว เร็วเร็ว ไปเร็วไปเร็วพ่อไปแล้วเด้อพ่อไปแล้วเด้อเธอจะขึ้นตรงไหนทีนี้เธอจะขึ้นตรงเออพ่อไปแล้ว พ่อรอดูด้วยพ่อรอดูด้วยโอ้โอ้พ่อไปแล้วเร็วเร็วเร็วน้องพลอยเร็วเร็วเร็วโอ้โอ้มีความพยายามมีความพยายามค่ะ เร็วเร็วเร็วลูกเร็วเร็วเร็วพ่อไปแล้วเร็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 ว โอ้โอ้พ่อรอด้วยพ่อรอด้วยนะ พ่อรอหนูด้วยพ่อรอหนูด้วย น้องพลอยเยอะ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 ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อเร็วเร็ววิ่งมา เร็วเร็ว เลยเยอะเยอะเยอะน้องปามึงกิ้งให้สายไฟเนี่ยถูก เยอะเยอะน้องพลอยเร็ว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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วค่ะ โอ้ยดูเด็กน้อยวิ่งตามรถนะเร็ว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 เออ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 ช้างป่าช้างป่าช้างป่าโอ้ยเอ็นดูเอ็นดู โอ้ น่ารักมากเลยนะถึงบ้านเราแล้วเห็นไหมอยู่ใกล้กันนิดเดียวนะคะ โอเคนะคะเด็กน้อยของเราถึงบ้านแล้วนะคะ จะขอพักความน่ารักของน้องบ่อพลอยไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ